ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แม่ตะเคียนทองให้โชค งวดวันที่ 1 ตุลาคม ให้เลขมงคลปักหลักบน 1 4 5 7 ปักหลักร้อย 1 2 5 7 ปักหลักสิบ 1 2 5 7 ปักหลักหน่วย 1 3 4 8 เลขชุด 2 ตัวบน 7 1 7 3 7 4 7 8 7 0 เลขมงคลปักหลักล่าง 1 2 6 0 ปักหลักสิบ 1 3 6 9 ปักหลักหน่วย 2 4 5 0 เลขชุด 2 ตัว 6 2 6 4 6 5 6 7 6 0 ในงวดวันที่ 16 กันยายน เลขมงคลปักหลักบน 3 เข้าหลักหน่วยบน ส่วนเลขปักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมาแต่หลักร้อยกับหลักหน่วย เลขมงคลปักหลักล่าง 7 เข้าหลักสิบล่าง ชุด 2 ตัวล่าง 03 เข้า 2 ตัวบน ลอตเตอรี่ชี้โชค งวดวันที่ 1 ตุลาคม ให้เลขเด่น 6 2 เลขชุด 2 ตัว 6 1 6 4 6 7 6 9 2 1 2 4 2 7 2 9 8 1 8 4 8 7 8 9 ในงวดวันที่ 16 กันยายน เลขเด่น 5 เข้าหลักหน่วยล่าง นิตยสารหวยล็อต งวดวันที่ 1 ตุลาคม ให้เลขเด่น 0 2 9 เลขเด่นในตาราง 0 3 2 4 9 ในงวดวันที่ 16 กันยายน เลขเด่น 7 5 เข้า 2 ตัวล่าง นำเลขเด่นในตารางมาจัดเป็นชุด 2 ตัว 2 3 2 4 2 9 2 0 3 4 3 9 3 0 4 9 4 0 9 0
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์